เค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Happy 4th of July.
Happy 4th of July.
Having some chicken wing legs.
Oh, look yummy. Look at that.
Yeah, let them cook.
Okay. ตาแลน gonna cook barbecue chicken นะคะ Okay, yeah, you're just gonna talk. Okay.
<laughs> Are we trying to promote a business or something?
Yeah, where's the food truck? Why are we out here cooking? <laughs> We're two actors. We hunt.
<laughs>
Yeah.
Wait, so what are we taking? <laughs> What are we talking about?
Oh, check that. Yeah.
Really?
ให้ตาแลนกับลูกชายย่างไก่นะคะ วันนี้ดูไก่น่ารับประทานมากเลยค่ะ ไก่ย่างนะคะ โอ้ อย่าให้ไหม้เด้อตาแลน สวัสดีค่ะ ค่ะ เป็นยังไงค่ะ ทุกคนอยู่ทางบ้านสำบายดีกันบ่ค่ะ ส่วนนางยูก็สำบายดีค่ะ มาจ้า ไก่ย่างนะคะ ไอ้นางยูให้ตาแลนกับลูกชายย่างไก่จ้า แล้วกับนางยูจะ นางยูนึ่งข้าวเหนียวไว้เนาะค่ะเนาะ กับนางยูจะตำถั่วเนาะค่ะ มื้อนี้ กินกับข้าวง่ายๆค่ะ แหน่ <laughs> น่ากินค่ะ น่ากิน เดี๋ยวจ้า เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนเนาะ เดี๋ยวระหว่างรอ เดี๋ยวนางยูพาไปเบิ่งอันสวนผักนางยูปลูกไว้จ้า นางยูพาไปเบิ่งอันสวนผัก มา มาจ้า มา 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 มาเบิ่งจ้า มาเบิ่ง เดี๋ยวนางยูพาชมสวนผักนางยูจ้า เบิ่งแหน่ นางยูอันนี้พริกหวานเด้อจ้า เบิ่งแหน่ อันลูกเต็มต้นเลยค่ะ ลูกเต็มต้นเลย เบิ่งแหน่จ้า พริกหวาน อันนี้ก็พริกเผ็ดจ้า พริกเผ็ด เผ็ดเผ็ดนี่ เบิ่งแหน่ กำลังแดง กำลังสุกจ้าคุณ อันนี้โหระพาไทยจ้า โหระพาบ้านเฮา โหระพา หอม หอมจ้า หอม และอันนี้ไอ้นางยูปลูกต้นบักกูดจ้า เบิ่งอันต้นบักกูดนางยู เบิ่งแหน่ พอได้เด็ดกินอยู่ค่ะ พอได้เด็ดกินอยู่ ต้นบักกูด แล้วมีผักอีหยังอีก มาเบิ่งต้นมะระนางยูจ้า นี่จ้า
I can't see.
แหน่ แล้วนางยูสิได้ไปกินกับอันตำถั่วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด็ด นี่ค่ะ เบิ่งแหน่ หน่วยบ่น้อย โอ้ย มะระขี้นกกะคักเนาะ ขี้นกกะขี้นกโพด เบิ่งแหน่จ้า แต่นางยูสิเด็ดเพิ่น สิลองเอาเพิ่นไปกินเนาะค่ะเนาะ นี่เบิ่งแหน่ ให้จ้า หน่วยน้อยหน่อย เออ นี่ <laughs> มะระขี้นกว่าซั่นเพิ่นว่า นี่จ้า อีกหน่วยหนึ่ง เด็ดอีกลูกหนึ่ง นี่จ้า เดี๋ยวนี้มีอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้ด้วย นี่จ้า อีกลูกหนึ่ง โอ้ย ตกบันไดซะเนาะ มีประกันบ่ล่ะนางยู นี่จ้า เบิ่งแหน่ มะระอีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวนางยูสิเด็ดสามลูก มันกำลังอันหลายหน่วยอยู่จ้า เบิ่งแหน่นี่ นี่ ได้สามหน่วยจ้า ได้สามลูก มะระขี้นกจริงๆ หลายกำลังขึ้นหลายเลย ปลูกพอได้กินอยู่จ้า อันนี้ปีแรกที่นางยูปลูก เบิ่งอัน เดี๋ยวสิกินให้เบิ่ง เดี๋ยวนางยูสิตำถั่วเนาะค่ะเนาะ ตำถั่วกินกับไก่ย่าง <laughs> เบิ่งเนี่ยค่ะ นี่เห็นนะ กำลังขึ้นหลาย อันนี้นางยูบ่ทันเด็ดเพิ่นดอก นี่เบิ่งแน่ นี่ หน่วยน้อย ลูกน้อยเต็มเลยค่ะ เยอะแยะมากเลย เห็นบ่ เขือเทศจ้า พอได้กินอยู่ พอได้กินอยู่จ้า นางยูเด็ดไปแล้ว นางยูว่าสิอันไปใส่ตำถั่ว แหน่ หน่วยน้อยน้อย <laughs> สวนผักนางยู ปลูกไปจั่งซั่นล่ะจ้า มึงแหน่ พอได้กินอยู่ดอก แน่นี่จ้า ไม่จ้า เดี๋ยวมาตำบักถั่ว เพราะว่าอัน เดี๋ยวนางยูจะตำบักถั่วเนาะค่ะเนาะ ตำบักถั่วกินกับไก่ย่าง อันกับไส้กรอกตะแล่นกับอันลูกชายเพิ่นย่างอยู่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวนางยูจะมาตำถั่วเนาะค่ะเนาะ นางยูนึ่งข้าวเหนียวไว้จ้า นึ่งข้าวเหนียวไว้กับนางยูสิกินกับอันนี้ได้จ้า นี่ นางยูเฮ็ดส้มผักมื้อนั่นจ้า แซ่บแซ่บ ส้มผักเฮ็ดเอง ฝีมือนางยูจ้า แซ่บคักจ้า กินกับตำบักถั่วเนาะค่ะเนาะ ไก่ย่างข้าวเหนียว แซ่บคัก นี่จ้า นางยูอัน ซื้อมาจากตลาดไทย Long green bean นะคะ เนาะ เดี๋ยวจะตำถั่วจ้ามื้อนี้ บักหุ่งก็มี เดี๋ยวไว้ตำมื้อหน้าเนาะค่ะเนาะ ตำถั่ว ตำถั่วจ้า ตำถั่ว เด้อ นางยูจะหักจังซี่เลยเด้อจ้า บ่ต้องใส่มีด หักไปเลย นี่ละ บ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ <laughs> โอ้ย นี่ค่ะ นี่จ้า ทำไปเลย Happy 4th of July <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อค่ะเด้อ Wish everybody happy 4th of July นะคะ เบิ่งแน่จ้า หมากมะระ เดี๋ยวนางยูสิโชว์เบิ่ง นี่นางยูไปได้หมากมะระมาจากตลาดไทย ก็เบิ่งหมากมะระนางยูปลูก นี่ค่ะ ต่างกันบ่หน่วย เดี๋ยวสิมากินกับตำถั่วเนาะจ้ามื้อนี้ จ้า เดี๋ยวมาปรุงกัน ใส่ชูรสลงไปเลย ปรุงกันจ้า ปรุงกัน ชูรส ใส่บักเขือเทศกัน ทางบ้านเฮาได้หยังกินแลงเนาะค่ะเนาะ อันนี้ข้าวแลงเด้อค่ะ ตอนนี้เพิ่งอัน5 โมงแลง ก็ซั่วสิได้กินก็สิพุ้นละ5 โมงครึ่งพุ้นละจ้า ใส่บะเขือหลายๆ นางยูคั้นส้มผักจ้ามื้อนั้น ใส่อันหอมกะหล่ำเนาะค่ะเนาะ ส้มผักกะหล่ำกับต้นหอม จ้า ใส่ปลาแดกก่อนค่ะ ปลาแดกก่อน ปลาร้าต้มเองเด้อค่ะเด้อ ยังอยู่ซื้ออันปลาร้าปลาแดกที่อันเขาเจ้าอันเฮ็ดขายใส่ขวดมาแหละจ้า วันนี้นางยูก็เลยอันเอามาปรุงใหม่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันนางยูสิไปอันเมือบ้านไปต้มปลาแดกขายอยู่ ไปต้มปลาร้าขาย มีไผสิซื้ออันปลาแดกนางยูบ่นอ นางยูได้สูตรมาแซ่บอยู่เด้จ้า ของเพิ่นเฮ็ดมาก็แซ่บอยู่ค่ะ เขาเจ้าอันเป็นน้ำต้มใส่ขวดมาแล้วล่ะ บัดนี้นางยูซื้ออันปลาแดกเป็นโตมา ซื้อคือพวกเครื่องพวกหยังมาเพิ่มมาเติมเอาอีกเนาะค่ะเนาะ เจ้า เจ้า แซ่บแล้วจ้า แซ่บแล้วจ้า มากินข้าวนำกันบัดนี้ ข้าวแลง ข้าวแลงมาเด้อ นี่นางยูนึ่งข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวร้อนๆ นะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆ นี่นางยูอันส้มผักตำถั่ว นี่จ้า เดี๋ยวมื้อนี้นางยูสิอันมาซิมหมากมะระขี้นกนางยูปลูก
Max, stop playing with
นี่เบิ่งแน่จ้า นี่นางยูปลูกเอง มะระขี้นก ขี้นกจริงๆ
See where it's at.
นี่ ให้เบิ่งกับอันกับไส้ที่นางยูไปซื้อมาค่ะ ต่างกันบ่
<laughs>
เดี๋ยวสิมาซิมเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อ
Give me a bun now.
แซ่บอีหลี
She's been practicing.
มันแซ่บอีหลีจ้า กรอบ เอานางยูบ่ได้เว้าเล่น แซ่บ กรอบ กรอบกว่านางยูไปซื้อเขามาอีกเบิ่งแน่ โอ้ย แซ่บอีหลีค่ะ เนี่ย ตาแล่นย่างไก่ ตาแล่นกับลูกชายละย่างไก่ย่าง <laughs> แซ่บอีหลีหมดเมืองจ้ะ หมดเมือง มีลูกสาวทักทาย สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
นี่ก็ลูกชายเป็นคนย่างไก่ ตำถั่วจ้ะ กรอบ ขม แซ่บ แซ่บอีหลี ฟังเสียงหยำมืด กรอบบ่กรอบ ส้มผักนางยูคั้นเองจ้า คั้นได้สองมื้อละ มื้อนี้ส้มพอดีแซ่บจ้า แซ่บ มาเด้อ มากินนำกัน ตำถั่ว ตอนบักถั่วมันอยู่ไปใส่หมดล่ะ งั้นลูกชายมันกินหมดเหรอ
No. What the, Mom?
<laughs> มาเด้อจ้ะ เนี่ย
There's six more dogs in there. Six more dogs in there.
For you.
And you can have as many of these you want to. Take some with you.
Okay.
แซ่บคักจ้า มาเด้อ มากินนำกัน
This too.
Okay. Mom, get asparagus.
แซ่บ อันนี้อันซื้อเพิ่นมา มันสิเป็นจั่งใด แซ่บคือเก่า เอาตอนบักถั่วนางยูไปใส่ ก็มีแต่ตอนบักเขือ
ครับ
<laughs> ไปแล้วจ้า ไปแล้ว หมากมะระเปรียบเทียบเนาะค่ะเนาะ อันหน่วยน้อยกับหน่วยใหญ่ นางอยู่ว่าสู้หน่วยน้อยบ่ได้จ้า แฮ่งอันออกจากต้นใหม่ๆ เลยนี่กรอบ ขม เนาะค่ะเนาะ อันนี้นางอยู่ไปซื้อเพิ่นมามื้อนั่นล่ะ อันนี้นางอยู่อันลองเด็ดมาสามหน่วยที่นางอยู่ปลูกเองค่ะ นี่ล่ะปีแรกที่นางอยู่ได้กินจ้า ปลูกมะระกินเอง ขึ้นให้กินอยู่ กำลังอันออกหน่วยบักหลาย <laughs> บัดนี้ล่ะสิบ่ได้ซื้อเขากินเนาะค่ะเนาะ แน่ เบิ่งเด้อ กรอบ แซ่บ สมผัก มาเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บ เผ็ดอยู่เด้ ตำถั่วก็ได้ นางอยู่บ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้ มื้อนี้อันเป็นวันหยุดเนาะค่ะเนาะ เป็นฮอลิเดย์ 4th of July เนาะค่ะเนาะ นางอยู่ก็เลยบ่เฮ็ดงาน <laughs> แซ่บคักแซ่บแน่ กินหยังก็แซ่บจ้า ปานเทลงสางเอาโลด <laughs> มาเด้อ มากินกับนางอยู่ แซ่บส้มผักฝีมือของเองจ้า คั้นเองกับมือ บ่ส้มแฮงเนาะจ้ะเนาะ อิ่มแล้วจ้า วันนี้มาทักทายมาหาหมู่กินข้าวเนาะค่ะเนาะ อิ่มแล้ว เอาเนาะค่ะเนาะ กะซั้นมื้อนี้คลิปนี้กะส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ